แทนสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับครัวนี้กับกองอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นั้นจะมาแชร์วิธีการทำลาบไก่นะคะ ส่วนวิธีทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยจ้า แล้วก็หั่นข่านะคะ เพื่อที่จะเอาไปคั่วค่ะ ใส่หอมตามไปเลยจ้า ตามด้วยกระเทียม แล้วก็เอาพริกมาคั่วจ้า เกลือ1ช้อนชา ตามด้วยข่า ใส่พริกลงไป มะแขวนใช่ไหมป้า
มะเข็นพริกหอมลูกกำจัดหลายอย่างแต่ละบ้านห้องบ่เหมือนกัน
ประมาณ1ช้อนชา หอมกระเทียม น้ำพริกลาบของเราก็จะเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็มาลาบไก่กันนะจ๊ะ ตามด้วยต้นหอมผักชี ข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะ ใส่ใบอะไรไปบ้างนะป้าเมื่อกี้
ต้นหอมผักชีผักไผ่สะระแหน่
สำหรับไก่นั้นไม่ใช่ไก่บ้านนะจ๊ะเราใช้ไก่พันธุ์ค่ะ
ลาบอกไก่ตลาดจ้า
เพราะว่าเราหาไก่บ้านไม่ได้ ถ้าเขากลับมาจากบ้านนอกกันแล้ว เขาเอามาให้เดี๋ยวจะมาราบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะวันนี้ก็กินแบบนี้กันไปก่อน และแล้วลาบไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะรับประทานไหมคะโอ้ยจะข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวญี่ปุ่นจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
จีมก่อนด้วยพี่น้อง จะล้ำกว่า
โอ้ย หอมกลิ่นเครื่องเทศนะคะ กินกับผักค่ะ ก็จะได้แข็งแรงเหมือนญี่ปุ่นนะคะกินผักเยอะ
สักโบกเนาะตุ้ย
ๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จ้า